สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศรลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันอาทิตย์นะครับ มาดูกันว่า ดวงในเดือนกุมภาพันธ์ของคุณในเรื่องต่างๆเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มจากเรื่องทั่วๆไปนะครับ โดยทั่วไป ได้ไพ่ใบนี้นะครับ เป็น The Justice นะครับ เมื่อกี้เห็นในหนังแล้วเนาะ มันก็คงหมายถึงว่าช่วงเดือน หน้านี้กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ น่าจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของตัวบทกฎหมาย เรื่องสัญญา เรื่องการเซ็นเอกสารอะไรต่างๆนะครับ อาจจะเข้ามาพัวพันกับชีวิตคุณในช่วงเดือนหน้านะครับ ก็หมายความว่า คุณอาจจะมีเรื่องของการ ตกลงสัญญาอะไรกับใครไว้ให้ระวังหรือให้ใส่ใจสักหน่อยในเดือนหน้านี้นะครับ เป็นเรื่องที่คุณมักจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง หรือมีเรื่องพวกนี้เข้ามาเกี่ยวกับคุณ เดือนหน้านี้ถ้าจะเซ็นสัญญาทำการตกลงอะไรตรวจสอบเรื่องสัญญาดูรายละเอียดของสัญญาให้ดีๆนะครับอย่าสะเพร่าอย่าประมาทในเรื่องพวกนี้นะครับ ดูให้ดีเพราะว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะมีอิทธิพลกับชีวิตคุณในเดือนหน้านะครับ หรือคุณรับปากอะไรกับใครนะสัญญาอะไรก็ไว้กับใครนะครับ คุณต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้กับสิ่งที่คุณพูดออกไปที่คุณสัญญาไว้นะครับ เพื่อที่ให้เดือนหน้านี้เป็นเดือนที่ดีของคุณนะครับ ก็น่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของกฎระเบียบ กฎหมายความถูกต้องสัญญานะครับ โดยเฉพาะเรื่องการเซ็นสัญญาต่างๆระมัดระวังให้ดีแล้วกันนะครับงั้นมาดูว่าแล้วเรื่องการงานของคนเกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงบ้างนะครับ โดยทั่วไป ก็เรื่องการงานนะครับ งาน ดีมากเลยนะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ได้ไพ่ ราชินีเหรียญนะครับ ผู้หญิงถือเหรียญนะครับ ระดับราชินีเลย แน่นอนครับ เป็น งานที่มันเกี่ยวกับเงิน หรืองานที่มันทำเงินให้คุณนั่นเองนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์มีเฮงกับเรื่องงานแน่ๆในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ มันหมายความว่างานของคุณน่าจะประสบความสำเร็จ มันหมายความว่างานของคุณน่าจะได้กำไรได้รายได้เข้ามามากทีเดียวนะครับ ระดับราชินีนี่ไม่ธรรมดาแน่ๆนะครับ โดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับทำพวกไฟแนนซ์พวกการเงินอะไรต่างๆเนี่ย การงานของคุณในเดือน กุมภาเนี่ยประสบความสำเร็จมีความมั่นคงดีมากๆนะครับในรายที่เป็นเจ้าของกิจการหมายความว่าคุณน่าจะมีออเดอร์มี เรื่องข่าวดีเกี่ยวกับงานเข้ามานะครับทำให้กิจการของคุณมีความเจริญรุ่งเรืองหรือมีความมั่นคงขึ้น ทั้งที่ในช่วงสภาวะของโควิดนี้นะแต่งานของคุณกำลังเฮงทีเดียวนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับส่วนคนที่เป็นลูกจ้างนะครับก็อาจจะหมายความว่าคุณอาจจะมีข่าวดีนะถึงขั้นแบบเรื่องของตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือได้ผลตอบแทนอะไรที่ดีจากเจ้านายเข้ามานะครับคนที่เป็นฟรีแลนซ์ก็อาจจะได้รับงานได้รับมอบหมายงานที่เรียกว่ามีเงินนะครับทำเงินได้ดีทีเดียวเป็นความสำเร็จอันหนึ่งของคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนหน้าเลยนะครับเรื่องการงาน แล้วมาดูเรื่องของการเงินล่ะ งานก็ดีเงินเป็นอย่างไรโอ้โห เงินดีมากๆนะครับ ดูเองก็รู้ใช่ไหมครับเหรียญเยอะสักขนาดนี้นะครับ เราเรียกกันตามภาษาไทยนะว่าไพ่10เหรียญเลยนะครับ10เหรียญนะครับ Ten of Pentacle นะครับฝรั่งเรียกแบบนั้น ก็ต้องมี S หน่อยนะ Ten of Pentacles นะครับก็เรียกว่าโอ้โหการเงินมั่งคั่งนะครับ เพราะว่ามันก็สอดคล้องกับไพ่ใบเมื่อกี้นะฮะงานดีสักขนาดนี้เงินก็ดีมากๆระดับนี้เลยนะครับเรียกว่าการเงินดีการเงินคล่องตัวในเดือนกุมภาพันธ์คนเกิดวันอาทิตย์นะครับโอ้ผมอยากย้ายมาเกิดวันนี้เลยนะ เงินคล่องสภาพเงินคล่องตัวมากนะครับเงินไหลมาเทมานะฮะ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับมันการเงินเข้ามาก็ถ้าไม่ระมัดระวังการใช้จ่ายคุณก็อาจจะมีเรื่องต้องใช้จ่ายเงินมาก เป็นเงาตามตัวไปด้วยนะครับแนวโน้มอาจจะเป็นการใช้จ่ายไปกับเรื่องของครอบครัวบริวารนะครับคนในบ้านนะฮะคุณอาจจะ ใช้เงินไปกับการตกแต่งปรับปรุงบ้านที่อยู่อาศัยนะครับหรือทำให้ทุกคนมีความสุขในบ้านนะครับนั่นคือเรื่องดีนะครับแต่ก็ถ้า วางแผนการใช้เงินให้ดีๆรู้จักเก็บออมบ้างเนาะได้มาก็เก็บนะครับ แยกบัญชีบางส่วนเอามาใช้บางส่วนเก็บก็แยกไปนะครับมีวินัยการเงินรับรองว่าเดือนหน้าคนเกิดวันอาทิตย์มั่งคั่งเฮงๆนะครับแน่นอนนะครับ งั้นมาดูเรื่องของความรักล่ะความรักของคนเกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงนะครับ ความรักช่วง เดือนกุมภาพันธ์นี่มันอาจจะตีความได้ว่า อาจจะมีการพักระยะกันไว้หน่อยนะครับสำหรับคนโสดก็หมายความว่าช่วงนี้เรื่องความรักอาจจะต้องพักๆหรือเพลาๆลงหรือหยุดไปก่อนนะครับคนที่ยังไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเลยก็อาจจะหมายความว่าคุณก็อยู่โสดๆไป นะครับ เท่ๆสวยๆไปนะครับหรือหล่อๆไปก็ได้นะครับ ก็คุณอาจจะอยากอยู่คนเดียวช่วงนี้มันเป็นสภาวะแบบอารมณ์แบบ ศิลปินเดี่ยวนะไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครอยากอยู่ปลีกวิเวกอยากอยู่เงียบๆคนเดียว ค่ำคืนเดินยืนมองดาวมองเดือน ด้วยความสุนทรีมีความสุขนะอยู่คนเดียวก็มีความสุขได้ประมาณนั้นนะครับสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ที่ยังโสด ส่วนคนที่มีคู่อยู่ก็อาจจะหมายความว่าช่วงนี้ก็อยู่ด้วยกันก็เหมือนไม่ได้อยู่ด้วยกันนะเนอะต่างคนต่างอาจจะมีอารมณ์สุนทรีอยากปลีกวิเวกอยาก อยู่ใช้ชีวิตตามลำพังนะครับก็แนะนำว่าพูดคุยกันบ้างนะครับสื่อสารกันให้ดีนะครับจริงๆมันก็ไม่ใช่ไพ่ร้ายอะไรนะครับเป็นไพ่ที่อาจจะเป็นการหยุดชะงักชั่วคราวหยุดพักหยุดเพื่อไตร่ตรองมองดูอดีตที่ผ่านมาแล้วอะไรที่มันเกิดขึ้นบ้างในปีที่ผ่านมาหรือเดือนที่ผ่านมาก็ได้นะแล้วคุณก็ใช้โอกาสนี้ไตร่ตรองวางแผน ความรักโดยเฉพาะเรื่องความรักนะเพราะเรากำลังดูเรื่องความรักของคุณนะ อาจจะถือโอกาสนี้ ลองสละตะดูให้ดีถ้าใครที่มีความรักที่ราบรื่นอยู่ก็ดีนะครับก็ยินดีด้วยก็ขอให้ รักษาความดีความอบอุ่นความรักของคุณให้หวานชื่นต่อไปนะครับลองทบทวนว่ามีอะไรที่ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือทำให้มันดีขึ้นให้มันอบอุ่นขึ้นให้มันมีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นกับคู่รักหรือชีวิตรักของคุณนะครับส่วนคนที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ลองใช้โอกาสนี้นะครับถึงแม้ว่าอยู่ด้วยกันแต่ไม่ค่อยอยากคุยกันเนี่ยไม่เป็นไรแต่จริงๆก็แนะนำให้คุยกันนะครับคุณลองทบทวนดูโอกาสเนี้ยทบทวนดูว่าความรักของคุณเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่คุณจะปรับปรุงได้คุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ตัวคุณเองเปลี่ยนเขาจะต้องเปลี่ยนอะไรบ้างลองคุยกันเรื่องพวกนี้นะครับลองทบทวนเรื่องเหล่านี้และปรับปรุงความสัมพันธ์ของคุณนะครับความรักของคุณก็น่าจะประคับประคองให้มีความรักที่ยั่งยืนมั่นคงต่อไปในได้ยาวๆนะครับ ไพ่แนะนำแบบนั้นผมไม่ได้แนะนำผมว่าไปตามไพ่นะครับ ก็มาดูเรื่องความรักแล้วก็มาดูเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพของคนเกิดวันอาทิตย์เป็นอย่างไรบ้าง สุขภาพของคนเกิดวันอาทิตย์จริงๆไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะ มองเรื่องดีก่อนก็เป็นสุขภาพที่น่าจะแข็งแรงดีนะครับแต่ ในความดู กระหนุงกระหนิงน่ารักแบบนี้นะครับเป็นไพ่ สองถ้วยนะฮะหรือคนผู้หญิงผู้ชายหันหน้าเข้าหากัน ดูมีความสุขนะครับแต่พอเป็นคุยกันเรื่องสุขภาพเนี่ยก็มีต้องเรื่องระวังนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ โดยทั่วไปคุณอาจจะสุขภาพแข็งแรงดีแต่ว่า ไพ่ใบนี้กำลังเตือนว่าระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นะฮะโรคที่คุณจะต้องไปเกี่ยวข้องกับผู้คนนะแปลว่าอะไรอ่ะก็อาจจะหมายถึงโรคระบาดก็ได้นะครับช่วงนี้ก็คุณก็รู้อยู่โรคที่มันเป็นกันทั้งโลกนะครับคือโควิด -19 นะครับปีนี้ 21 แล้วนะ โควิด -19 ยังไม่ไปจากเรานะครับ ก็ ระวังคนเกิดวันอาทิตย์นะครับดวงคุณเฮงมาตลอดเลยนะมามีเรื่องสุขภาพระวังแล้วกันนะครับช่วงนี้ไม่มีอะไรวัคซีนที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับคุณหมอบอกอยู่แล้วหน้ากากนะครับหน้ากากอนามัยออกไปข้างนอกอย่าลืมนะผมลืมบ่อยเหลือเกินแต่ก็ต้องรีบกลับมาบ้านเพื่อมาหยิบนะครับหน้ากากอนามัยใส่ให้ดีนะครับตอนนี้ได้น้ำยามาฉีด หน้ากากด้วยเพื่อ ฆ่าเชื้อหรือช่วยป้องกันก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ถ้ามีนะครับลองไปหาซื้อมาดูนะครับผมสั่งซื้อมานะครับดีทีเดียว แล้วก็หอมด้วยฮะเวลาใส่แล้วมันหอมก็รู้สึกสดชื่นดีนะครับแต่อย่าฉีดเยอะไปนะครับกลิ่นมันแรงนะครับ ก็ฉีดพอสมควรแล้วก็พอนะครับแล้วก็ เรื่องของ การล้างมือนะฮะเจลนะแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆนะครับเรื่องพวกนี้ครับถ้าคุณปฏิบัติอย่างเงี้ยรับรองคุณก็รอดนะครับแล้วก็พวกปาร์ตี้วันเกิดอะไรเงี้ยอย่าไปนะฮะ ใครมาชวนอย่าไปนะไม่เหมาะไม่ใช่ช่วงไม่ใช่เวลานะไม่ใช่เรื่องอย่าเพิ่งไป เดี๋ยวคุณจะกลายเป็นคนดังอีกคนในสังคมไปได้นะครับก็ขอให้คนเกิดวันอาทิตย์ระวังเรื่องพวกนี้โรคที่มาจากความสัมพันธ์กับคนอื่นนะครับเอาเป็นว่าเอาเรื่องโรคระบาดก่อนแล้วกันนะครับโรคที่มาจากความสัมพันธ์กับคนอื่นคุณน่าจะเดาได้นะครับคนที่โตๆแล้วน่าจะเดาได้ว่าเกี่ยวกับโรคอะไรบ้างนะครับเรื่องพวกนี้คนเกิดวันอาทิตย์ต้องระวังหน่อยในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ทีนี้ไพ่จะแนะนำอะไรสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์บ้างนะครับ ใบสุดท้ายนี่ไพ่แนะนำว่า ได้ The Fool นะจำได้นะไพ่ใบนี้เกิดมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้ว ก็ เป็นเรื่องที่เป็นคำเตือนนะเป็นคำแนะนำว่า ก็อยากให้คุณเนี่ยโอเค ด้านหนึ่ง ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ กล้ากลัวๆนะทำอะไรก็ไม่กล้าตัดสินใจไม่มั่นใจตัวเอง มันอาจจะเป็นเวลาที่คุณน่าจะต้อง มีความกล้าดึงด้านดีของไพ่ใบนี้ออกมาใช้นะครับมีความกล้าตัดสินใจบางทีเราคิดมากไปเองเราขี้อายไปเอง เรามัวแต่คิดเยอะไปก็ได้นะ ทำตัวเป็นเด็กๆบ้างอ่ะเด็กๆบางทีอยากทำอะไรเขาก็ทำอยากสนุกเขาก็สนุกนะ เพียงแต่ มันก็มีคำเตือนในไพ่ใบนี้เช่นกันว่าทำอะไรก็ต้องมีสติควบคุมให้ดีมีความรอบคอบอย่าประมาทนะครับ ในอีกมุมหนึ่งคุณอาจจะทำตัวประมาทเลินเล่อได้นะครับขอให้มีความรอบคอบแต่การกล้าคิดกล้าแสดงออกถ้ามันอยู่ในกรอบของศีลธรรมแล้วมันคุณคิดดูแล้วคุณใช้สติไตร่ตรองดีแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมันไม่ทำร้ายใครมันเป็นประโยชน์ซะอีกหรืออย่างน้อยก็ไม่ต้องคาดหวังครับว่ามันจะเป็นประโยชน์มากหรือน้อยถ้าคุณคิดว่าเป็นเรื่องดีคุณทำเลยนะครับอย่างมากก็เท่าทุนอย่างมากก็เสมอตัวนะครับ ครูบาอาจารย์ผมสอนมาทฤษฎีเท่าทุนนะครับก็คืออย่างมากคุณก็เสมอตัวไม่มีอะไรจะเสียคุณอย่าไปคิดว่าขาดทุนเมื่อคุณคิดว่าขาดทุนคุณก็จะรู้สึกว่ามันขาดทุนแล้วคุณก็ไม่กล้าทำอะไรสักทีถ้าคุณคิดว่าไม่มีอะไรจะเสียอย่างมากคุณก็เสมอตัวเท่าทุนแต่ถ้า มากไปกว่านั้นคุณได้กำไรเท่านั้นเองนะครับก็ไพ่ก็คงแนะนำว่ากล้าคิดกล้าทำแต่อยู่ในกรอบอยู่ในความรอบคอบปลอดภัยอย่าประมาทอย่าเลินเล่อนะครับทำอะไรอย่าผลีผลามนะครับแต่ขอให้ใช้ความกล้าไปในทางที่ถูกประมาณนั้นนะครับนั่นคือดวงของคนเกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ทั้งหมดครับขอให้คุณโชคดีครับ